สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญ ก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับ คู่เลข2662หวานซ่อนร้ายนะครับ หวานซ่อนร้ายยังไงเรามาดูกันนะครับโดยคู่เลขนี้นะครับจะประกอบด้วยเลข2และเลข6นะครับเลข2หรือเลขพระจันทร์นะครับเป็นเลขผู้หญิงอ่อนหวานมีความมีเมตตานะครับ take care เก่งนะครับส่วน6หรือดาวศุกร์เป็นเลขหาเงินเก่งเรื่องรักเนี่ยก็เก่งด้วยเอาใจเก่งเสน่ห์ทางเพศก็เยอะในมุมของเรื่องความรักนะครับสำหรับคู่เลข2662นะครับคู่เลขนี้นะครับด้วยการที่เป็นเลขเสน่ห์ประกอบกันระหว่าง2กับ6นะครับทำให้ผู้หญิงตรึมนะครับถือว่าเป็นคู่เลขเรียกแฟนนะครับเรียกเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีก็ว่าได้แค่คุยเล็กคุยหน่อยนะครับ อีกฝ่ายก็หลงใหลได้ปลื้มแล้วนะครับกับความหวานความใสที่แสดงออกแต่ด้วยความที่มนุษยสัมพันธ์ดีจัดทำให้เรื่องรักไม่เคยว่านเว้นนะครับ เป็นเลขเหมาะสำหรับคนโสดเป็นอย่างยิ่งนะครับยิ่งจับคู่กับเลข2332ด้วยแล้วก็อีกกิ๊กน้อยกิ๊กใหญ่นับไม่ถ้วนเชียวแหละ ถ้าเรียกภาษาวัตถุมงคลแล้วก็คล้ายพระขุนแผนทำนองนั้น ใช้คู่เลขนี้จะเพิ่มความพลิ้วไหวในลีลารักภาษารักวาทศิลป์ในความรัก สับรางรถไฟเก่งโคตรจับผิดยากเอาตัวรอดเรื่องความรักได้เก่งหาตัวจับยากจริงๆจบเรื่องมุมความรักกันไปแล้วมาดูกันต่อในเรื่องของมุมการเงินกันบ้างนะครับเรื่องการหาสตุ้งสตางค์สำหรับ คู่เลข2662นะครับไม่ต้องห่วงนะครับด้วยความพริ้วนะครับแห่งเสน่ห์ในการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้เก่งนะครับจึงทำให้เรื่องเงินทอง จึงสามารถจับเงินจากอากาศใช้ได้ไม่ยากเลยนะครับดังคำที่ว่าเงินทองอยู่ในลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมดนะครับคว้าได้ก็คว้าไปนะครับตวงได้ก็ตวงไปไม่มีหมด เงินสีไหนก็คว้าหมดทั้งสีขาวสีเทาสีดำขอให้เป็นเงินก็พอถ้าใครตัน เรื่องการเงินแล้วก็ใช้เลขนี้ด่วนเลยนะ ช่วยได้เยอะเลยการงานกันต่อนะครับในเรื่องของมุมการงานแล้วก็สำหรับคู่เลข2662นะครับเป็นคู่เลขที่ทำงานเก่งมักมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ตลอด คู่เลขนี้รู้หลักการในการเข้าหาคนใช้คน จึงมักประสบความสำเร็จในการทำงานไม่และด้วยนิสัยไม่ยอม แพ้ใครในการทำงานแล้วก็จึงสู้ทุกดอกเพื่อชัยชนะนั่นเองครับจบไปแล้วนะครับทั้ง3มุมมอง รักการเงินแล้วก็การงานนะครับถือว่าเป็นคู่เลขที่น่าใช้ทีเดียวนะครับสำหรับคู่เลข2662นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับช่อง Horajarn Channel นะครับ สวัสดีครับ